ช็อตเด็ดและช็อตสำคัญคนบนเรือกำลังจะลงจากเรือ มีอะไรในช็อตนี้เพื่อนๆดูให้ดีเพื่อนจะเห็นอะไรบางอย่าง
ก่อนอื่นจอนนี่ แฟมิลี่ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงให้กับคดีพี่แตงโมนิดานะครับเราจะติดตามกันไปยาวๆจนกว่าทุกอย่างจะจบ นะฮะไม่หยุด นะเพื่อตีข่าวนี้ให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามกัน และช่วยกันเป็นกระบอกเสียงทวงคืนความเป็นธรรมให้กับแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์นั่นเอง ไปฟังคลิปกันเลย Let's go.
ผมมิสเตอร์นโตวิเคราะห์วิจารณ์กระแสสังคมแบบตรงไปตรงมาอย่างมีเหตุผลจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความก่อนนะครับเรื่องทั้งนี้ทั้งนั้นที่มันเกิดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเรือลงเรือหรือคำกล่าวอ้างใดๆก็ตามของคนบนเรือ ล้วนแล้วแต่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมของมวลชนที่คอยติดตามอยู่ตลอดเวลาแต่มาจับโป๊ะเอาประเด็นนี้ก่อนจะลงเรือ ว่า ก่อนจะลงเรือเนี่ยเขาไปไหนมา แล้วมาลงเรือ แล้วก่อนลงเรือ <coughs> เขาไม่ถึงยกรองเท้าแล้วเคาะเอาทรายออก บนเรือมันมีทรายหรือครับ พี่น้อง ลองดูนะ ผมหยุดเป็นภาพนิ่งไว้เพราะช็อตภาพนิ่งตรงนี้มันจะหาค่อนข้างยากผมก็เลยต้องหยุดช็อตภาพนิ่งนี้ไว้ว่าเขายกรองเท้ามาเคาะทรายเพื่อเอาทรายในรองเท้าออกประเด็นคือ เขาอยู่บนเรือ แต่ ทำไมเขาถึงมีทราย เพื่อนๆแปลกใจไหมครับ เขาอยู่บนเรือเขาไปเอาทรายมาจากไหน ทรายมันตกมาจากฟากฟ้าหรือเปล่า หรือเขากระโดดลงน้ำไปว่ายน้ำเล่นแล้วมันก็ทรายเข้าเท้า มันจะเป็นไปได้อย่างนั้นเหรอผมมองแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้นะ หรือเขาขึ้นไปบนบกก่อน แล้วไปวิ่งเล่นไล่จับกันแล้วทรายก็เลยเข้ารองเท้า เป็นไปได้ไหม อันนี้พอจะมีเค้าโครงที่จะเป็นไปได้ แต่ มันก็จะมีพิรุธสิครับ แต่ประเด็นคือลืมเคาะทรายออกไงก่อนที่จะขึ้นเรือ หรือเปล่า อันนี้เป็นการสันนิษฐานล้วนๆเลยนะเวลาเราเห็นภาพอะไรบางอย่างเราก็จะเก็บมาเพื่อสันนิษฐานความเป็นจริงว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นก่อนออกจากเรือไปและกลับจากเรือกลับจากออกไปแล้วกลับเข้ามามีอะไรที่มันแปลกผิดแปลกแหวกแนวบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกแน่ๆเขาออกเรือไป มีคนไปแต่เขากลับมามีคนกลับมาไม่ครบอันนี้ชัดเจน ประเด็นนี้มีใครได้ติดตามและได้เอาประเด็นนี้ไปซักถามเพื่อเป็นประเด็นทางสังคมหรือประเด็นในคดีความหรือไม่นะครับ ประเด็นนี้ชัดเจนนะครับว่าเขา ขึ้นเรือไปแล้วเขามาเคาะทรายออกจากรองเท้าเขาเขาตอบว่าเรามีมันในทรายมีรองเท้าผมเคยดูเขาเคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะแต่ แต่ ทรายมาจากไหน ในเมื่อเขาขึ้นเรือ เพื่อนๆแปลกใจไหมครับ เขาขึ้นเรือแต่มีทรายมันดูแปลกเนาะมันดูแปลกให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันคิดและตั้งคำถามนะครับมาดูคลิปในภาพเนี้ย ว่าทราย มันจะมาจากไหนได้บ้างเพื่อนๆลองคอมเมนต์มานะครับว่า ที่มาที่ไปของทรายมันจะมีเยอะไหมในการล่องเรือไปแถวๆนั้นแล้วมันมีทรายเข้ามาในนี้ แล้วหลายๆคนก็เป็นนะแต่ผมจับภาพ <coughs> คนนี้ไว้เนี่ย นะครับว่ามันเห็นชัดไงเขายกรองเท้าจริงๆเขายกขึ้นสูงกว่านี้เขาจะยกขึ้นเสมอไหล่เลยเขาจะยกขึ้นเสมอไหล่เลยเพื่อเขย่า เอาเศษทรายเศษอะไรในรองเท้าออกซึ่งเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้แต่เขาลืมตัวครับไปว่าเมื่อเขาขึ้นเรือไปแล้วมันมีทรายอยู่ในรองเท้าได้อย่างไรอันนี้คือคำถามสำคัญที่เราควรจะจับจ้องและติดตามคำตอบประเด็นนี้ให้ได้ว่า ทรายมาจากไหน นะครับเพื่อนๆลองคิดตามผมและลองตั้งคำถามมาดูว่า ทรายมันจะมาจากไหนได้บ้างนะครับแล้วเรามาวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบประเด็นนี้กันซึ่งผมก็มีที่มาที่ไปและมีคำตอบในใจอยู่แล้วแต่บางครั้งมันอาจจะไม่ตรงใจผู้ FC และหลายๆคนที่คิดตามผมก็เลยต้องมาตั้งคำถามเพื่อให้สังคมสงสัยว่าเราจะหาคำตอบจากทรายได้ยังไงในบริเวณนั้นว่ามันมาจากไหนนั่นเอง ผม ก็อยากเอาประเด็นนี้อยากปลุกประเด็นนี้ขึ้นมาเพื่อให้สังคมช่วยกันถามและช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป นะครับว่าเผื่อมันจะไปเข้าหูเข้าตาใครและทุกคนจะได้เก็ตและเข้าใจที่มาที่ไป ของ step ที่เรากำลังจะตามหา1 2 3 4เราควรจะตามหาจากอะไรบ้างพิรุธต่างๆจากที่เกิดขึ้นจากคนบนเรือนั่นเอง อย่าลืมมาตั้งคำถามในคลิปนี้และมาตอบคลิปนี้กันนะครับว่า มันมาจากไหน แล้วคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมผมมิสเตอร์นโตะรายงานสวัสดีครับ ตั้งแต่วันแรกเลยที่จะเอาศพน้องไปสถาบันนิติเวชก็มีโทรศัพท์ด่วนมาให้เอาไปที่โรงพยาบาลตำรวจ เขาเป็นใครกันและต้องการอะไรก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า ในความวุ่นวายของความวุ่นวายและความวุ่นวายในวันนั้นน่ะที่เขาตามหากันกว่าจะเจอก็กินเวลาไป 2-3 วันแล้ว เวลาเอาศพน้องขึ้นมา ก็มีปัญหาตลอด ตามกระบวนการแล้วพนักงานสอบสวนหรือร้อยเวรเนี่ยก็จะให้เอาไปที่สถาบันนิติเวชเพื่อเอาไปวิเคราะห์แล้วก็พิสูจน์ อะไรต่างๆบาดแผลอะไรต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นว่ามีอะไรที่ต้องสงสัยในคดีบ้างเพราะฉะนั้นร้อยเวรก็สั่งแล้วว่าต้องเอาไปที่นี่ร้อยเวรที่โรงพักนนทบุรี แต่ระหว่าง กำลังเคลื่อนย้ายศพไประหว่างทาง มีโทรศัพท์ด่วน จากนายตำรวจท่านหนึ่งยศใหญ่โตนะครับฟังดีๆนะยศใหญ่โตโทรด่วนมาที่คุณไทย บรรลือฤทธิ์ สิ่งที่คุณไทยได้คุยด้วย อ้าว จะให้ผมเอาย้ายไปโรงพยาบาลไหนครับเพราะว่าร้อยเวรพนักงานสอบสวนสั่งมาให้เอาไปที่สถาบันนิติเวชเขาบอกคุณไม่ต้องฟังใครคุณฟังผมคนเดียว อ่ะเบรกไว้ตรงนี้ไว้แป๊บหนึ่งผมจะบอกว่า คุณไทยเองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ของคนที่กำลังคุยด้วยเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วนี่เป็นข้อเท็จจริงนะถ้าคุณไทยไม่ฟังสิ่งที่คนเนี้ยบุคคลเนี้ยกำลังจะสั่งให้เอาไปอีกที่หนึ่งถ้าคุณวันนั้นคุณไทยไม่ฟังนะคุณไทยไม่ได้มีความผิดแม้แต่อย่างใดนะครับเพราะเขาไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาคุณไทยโดยตรง แต่ถ้าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอันนั้นมีความผิดแต่อันเนี้ย สั่งแต่ผิดวิสัยมีความไม่ชอบมาพากลจริงๆถ้าคุณไทยไม่เอาไปตามที่เขาแจ้งมานะคุณไทยจะไม่มีความผิดแม้แต่อย่างใดนะครับแค่รู้สึกขัดใจแล้วก็เคืองกันแค่นั้นเพราะว่าตามสายบัญชาเนี่ยตามสายบังคับบัญชาเนี่ยเขาสั่งได้แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาแต่เป็นบุคคลธรรมดาสั่งไม่ได้ครับ แล้วเราก็ไม่ได้ผิดกฎหมายด้วยเพราะเราสามารถยัน หนังสือหรือคำหรือสิ่งที่ร้อยเวรหรือพนักงานสอบสวนเนี่ยสั่งให้เอาไปไว้ที่นั่นสามารถทำตามคำสั่งอันนั้นได้อันนั้นโดยตรง ครับแล้วก็สั่งโดยตรงอันนั้นเป็นใครก็ไม่รู้แล้วกล่าวอ้างมาใหญ่ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมก็จะบอกว่านี่มันคือกระบวนการโยกย้ายถ่ายเทศพเพื่อเอาไปเขาเรียกอะไรอ่ะ แปรสภาพ จากที่มีปัญหาให้กลับมาสมบูรณ์ที่สุดเพื่อจะให้สภาพศพดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เปลี่ยนแปลงได้บางอย่างครับแต่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทุกอย่างหรอกครับ แต่แล้ว <coughs> คุณไทยก็ต้องเอาไปตามคำสั่งเพราะว่าคุณไทยกลัวว่าจะมีปัญหา แต่สุดท้ายสิ่งที่คุณไทยเห็นในวันนั้นอย่างเช่นฟันในปากที่หลุดไปหลายซี่ หลังจากที่เอาไปที่โรงพยาบาลตำรวจฟันกลับมาครบเหมือนเดิม น่าแปลกไหมครับ น่าแปลกใจน่าแปลกใจมันเกิดขึ้นอย่างนั้นได้ยังไงแล้วมีบาดแผลอีกหลายอัน ที่ ไม่มีแล้วก็กลับมามี นะฮะ อันนี้ก็น่าแปลกใจเข้าไปใหญ่เลย สรุปแล้วไอกระบวนการบิดเบือนข้อเท็จจริงตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นกระบวนการเขาเรียกอะไรอ่ะ ดัดแปลงสภาพศพ เพื่อให้กลับมาเป็นปกติเพื่อให้ดูเหมือนให้ดูเสมือนไม่มีความคล้ายในส่วนของการฆาตกรรมผมมองในมุมแบบนั้นนะ ผมมองในมุมแบบนั้นว่า เป็นขบวนการ และต้องมีคำสั่งมาจากใครสักคนหนึ่งที่ให้ทำแบบนั้นนะครับแต่ผมก็อยากจะเรียนคุณไทยแค่นั้นเองครับว่าคำสั่งแบบนั้นไม่ชอบและก็ไม่ใช่ถูกต้องและเพราะว่ามันไม่ได้ มาจากความถูกต้องจากที่ในพื้นที่เขาสั่งแบบนั้นแต่อยู่ดีมีตำรวจอีกคนหนึ่งโทรมาคำสั่งแบบนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายและไม่ใช่สายบังคับบัญชาโดยตรงถ้าเราขัดหรือไม่ทำเนี่ยไม่ผิดกฎหมายนะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิด กฎหมายแต่แค่ขัดใจแล้วอาจจะมีเคืองเท่านั้นเอง เนี่ยครับนี่คือวันแรก ที่น้องขึ้นมาก็มีกระบวนการบิดเบือนข้อเท็จจริงแล้วตั้งแต่แรกเลย มันเป็นใครผมเชื่อว่า อย่างที่ผมได้เกริ่นนำมา ก็พอจะหาตัวไม่ยากจากบุคคลที่อยู่เบื้องหลังดังกล่าว ปัจจุบันนี้ก็อาจจะถูกเผยตัวแล้วก็ได้ แต่ เราจะต้องตามเรื่องนี้ต่อ เพราะความเป็นจริงที่มันซ่อนอยู่ใต้พรมที่มันซุกอยู่ใต้รักแร้ มันมีอยู่เยอะมาก นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง แค่เริ่มต้น มันก็เบี่ยงเบนยักย้ายถ่ายเซศพกันแล้วคิดดู มันต้องการไม่ให้คนผิดรับโทษมันก็เลยช่วยเหลือกันอย่างโจ๋งครึ่มโดยที่ไม่เกรงกลัวฟ้าดินไม่รู้จักแผ่น ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำคนพวกนี้นะ อีกไม่นานหรอก มันจะไม่มีที่ยืนที่อยู่ในสังคม <laughs> ธรรมะย่อมชนะอธรรม ถึงแม้เงินมันจะชนะทุกอย่างแต่มันชนะคนดีไม่ได้หรอกเว้ย จำไว้ ไอ้พวกมีอำนาจหน้าเป็ด มิสเตอร์นโตะสวัสดีครับ